วันที่ 30 ธันวาคม ณ JFA ยูเมะฟิลด์ มาคุฮาริ ประเทศญี่ปุ่น ทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่จะลงทำการแข่งขันกับทีมชาติญี่ปุ่น การฝึกซ้อมในครั้งนี้ โค้ชมาซาทาดะ อิชิอิ นำลูกทีมทั้ง 23 คน ลงฝึกซ้อมโดยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ท่ามกลางสภาพอากาศอุณหภูมิ 13 องศาเซลเซียส โดยเน้นไปที่ความเข้าใจและการจบสกอร์ ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 2 ชั่วโมง ก่อนการฝึกซ้อม สันติภาพ จันทร์หง่อม แบ็คขวาทีมชาติไทย กล่าวว่า รู้สึกดีใจและยินดีที่ได้กลับมารับใช้ชาติอีกครั้ง หลังจากหายไปนานประมาณ 2 ปี ซึ่งจะทำเต็มที่แน่นอน ส่วนตัวมองว่าต้องทำผลงานให้ดีกว่าเดิม มุ่งมั่นและตั้งใจ สำหรับมาซาทาดะ อิชิอิ เป็นโค้ชที่ละเอียดและเข้าใจในเทคนิค รวมถึงตัวบุคคลซึ่งมีความละเอียดเป็นอย่างมาก เกมกับญี่ปุ่นแน่นอนว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดี มีศักยภาพและนักเตะระดับโลก ก็จะทำเต็มที่มุ่งมั่นจริงจังเพื่อแฟนฟุตบอลชาวไทย สุดท้ายอยากชวนแฟนฟุตบอลชาวไทยมาให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยด้วย